วันนี้เราก็ มาฝึกการเจริญอานาปานุสติกัน คือฝึกกายฝึกจิต ฝึกจนกว่ากายมันสงบลง ฝึกจนจิตมันสงบลง กายจิตสงบลงแล้ว สงบอยู่กับบุญกับกุศลไหม สงบอยู่กับบุญ กับศีลสมาธิปัญญาไหม ฉะนั้นทวนไปให้ถึง สงบอยู่กับบุญกับกุศลศีลสมาธิปัญญา จนกระทั่งมัน แตกฌานแตกศีลแตกบุญแตกกุศลเหมือนต้นไม้ที่มันงอกมันงาม ออกดอกออกผล ให้มันดกเต็มต้น การที่มีศีลสมาธิปัญญาที่จะถึงทางดับทุกข์ ก็ให้มันดกเหมือนผลไม้นั่นแหละ ให้มันงอกมันงามให้ได้อย่างนั้น เรียกว่าจิต ที่มันสงบถึงแล้ว จิตมันก็จะงอกงามด้วย บุญด้วยกุศลจริงๆมันก็จะเกิดมรรคเกิดผลด้วยศีลสมาธิปัญญา นี่แหละเรียกว่าหนทางดับทุกข์ เจริญขึ้นไปเรื่อยๆ พุทโธ จนกว่ากายจิตจะสงบสว่างไสว ละความทุกข์ความเศร้าความหมองปัญหาเรื่องราวออกจากกายจากจิตไปให้หมด เหลือแต่ความสงบกายจิตเท่านั้น จิต อยู่กับจิตอยู่กับกาย ไม่ส่งจิตส่งกายไปในภายนอก อยู่ในห้องสมาธิ ไม่ออกจากห้องสมาธิ ก็เหมือนกับจิตสงบ ไม่ส่งไปวอกแวกไปฟุ้งซ่านกับสิ่งใด มีแต่กายสงบมีแต่จิตสงบ ให้มันนิ่งมันใส จนกระทั่ง มันอิ่มตัวแล้วเพียงพอแล้ว ก็จะได้เอาไปใส่บุญใส่กุศล จะได้เอาไปใส่ศีลสมาธิปัญญา ออกจากวิปัสสนากรรมฐานมา จะได้เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน เจอทุกข์เจอปัญหาจะได้ตัดได้ปลงได้วางได้ จะได้ฝึกกรรมฐานวิปัสสนาพิจารณารูปนามสมมุติ พิจารณานิวรณ์ขันธ์ห้า พิจารณาจนกระทั่ง เข้าถึงไตรลักษณ์ให้แน่นหนา ถ้าถึงไตรลักษณ์แน่นหนาแล้วมันก็จะไม่หวนมาที่อวิชชาอีก มันจะไม่ไปยึดมั่นถือมั่น จะไม่ไปยึดเขายึดเรา นี่แหละ มันก็จะสำลอกออกจาก กองกิเลสอกุศลทั้งหลายออกจากกายจากจิตนี่มันจะไม่หวนไป โกรธไปโมโหไปติฉินนินทาไปด่าใครว่าใคร เพราะใจมันเป็นบุญใช่แล้ว อ่านี่แหละ ฝึกให้ได้เป็นอุปนิสัยเลย บุญจะได้ติดตัวเราไปใน ถ้าเกิดเราตายไปแล้วจะได้ไปสู่แห่งโลกสวรรค์ จะได้ไปบันเทิงแห่งบันบนสวรรค์ เป็นเทวดาสมบัติ ถ้าได้นิพพานก็จะได้ ให้สมบัตินิพพานสมบัติ ถ้าเกิดมาเมืองโลกมนุษย์ก็จะได้เป็นมนุษย์สมบัติ นี่แหละ ฉะนั้นบางทีไม่ต้องไปรอชาติหน้าฉันใด ทำจริงก็อาจจะเห็นกันได้กันในชาตินี้แหละ นี่ ฝึกกันขึ้นมา เจริญอานาปานุสติอย่างไม่ขาดสาย ฝึกขันติ ฝึกวิริยะ ฝึกเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตภาวนาฝึกบารมีสามสิบทัศ บารมีสิบทัศให้แน่นหนา นี่ เรียกว่าขันติบารมี วิริยะบารมี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี จิตตภาวนาที่มันแน่นหนาแล้ว ทุกข์ก็มาค้ำคายไม่ได้ นี่แหละ มันเปรียบเหมือนฟุตบอลมาโดนเราไม่รับ บอลมันก็ไม่อยู่กับในมือเราในตัวเรามันมาโดนก็เด้งกลับไป ทุกกรรมวิบากก็เช่นเดียวกัน มัน มันมาก็เราก็ไม่รับ มันก็เด้งกลับไปอีกนี่แหละ บุคคลเห็นทุกข์ไม่ทุกข์นี่ เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานมันสบาย พุทโธ เป็นลูกตถาคต พุทโธ พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดแล้วในโลกนี้เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน เนี่ยพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดแล้วพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน นี่แหละ ฉะนั้นแล้วก็ พุทโธมันก็มีแต่ศีลสมาธิปัญญาเจริญจิตตภาวนาไม่มีทุกข์มาค้ำคาย มาเบียดเบียน นี่ เพราะจิตมันแข็งแกร่งอย่างมีด มันคมอย่างมีด มันก็จะตัดได้ขาดเลย ฉะนั้นการฝึกสมาธิก็เช่นเดียวกัน ฝึกถึงแล้วจิตมันก็จะคมมันจะแข็งแกร่งเหมือนมีด มันก็ตัดทุกข์ได้ขาดเลยนี่ สัมผัสขึ้นไประลึกขึ้นไปทุกขณะจิต ดูที่อยู่กับกายกับจิต ไม่ส่งกายส่งจิตไปภายนอก อยู่แต่ในองค์สมาธิศีลสมาธิปัญญาสมาธิ อยู่กับห้องวิปัสสนากรรมฐานไม่ออกจากห้องสมาธิ นี่ สัมผัสไประลึกไปเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนา เอาอากาลิโกน้อมเข้ามา ใส่ตัวใส่ตน เอาคำสอนมาประพึงประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ เป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอด นี่ เมื่อรู้ทุกข์รู้สุขรู้บุญรู้บาปแล้วก็มันสบาย นะเจอทุกข์เราก็จะได้ไม่ต้องไปหลงทุกข์อีก ไปเจอสุขเราก็จะได้ไม่ต้องไปหลงสุขอีกนี่แหละ บุคคลเดินหนทางของทางดับทุกข์มันเป็นแบบนี้ ถ้าเรายังหลงทุกข์หลงสุขอยู่ ก็เท่าเรายังหลงทางอยู่ เป็นผู้ต้องไปเวียนว่ายตายเกิด นะเป็นผู้หลงอยู่แห่งกามภพหลงอยู่ในโลภะโทภะโทสะโมหะ โลภรักกดหลงกามภพก็เวียนเกิดอยู่อย่างนั้นแหละไม่จบไม่สิ้น นี่ ฉะนั้นแล้วก็เข้าสู่โลอุตตรธรรมให้ได้ โลอุตตรธรรม มันเป็นคุณธรรมชั้นสูง นี่ คุณธรรมที่มันไม่หวนกลับมาโกรธใครอีก ไม่หวนมาทุกข์อกน้อยใจเสียใจกับเรื่องใดอีกนี่แหละเพราะคุณธรรมสูง ถ้าคุณธรรมไม่สูงเดี๋ยวเดี๋ยวก็อดโมโหไม่ได้ อดโกรธไม่ได้ อดทุกข์น้อยใจเสียใจไม่ได้ความยึดมั่นถือมั่นมันก็เต็มไปหมดนี่เรียกว่าอวิชชาครอบงำจิตใจ ถ้าเป็นเหล็กเรียกว่าสนิมกินหมด เคาะไปเคาะมาอาจจะไม่เหลือส่วนดีเลยตัวเราก็เช่นเดียวกัน นี่ ฝึกกันให้ได้เจริญกันให้เต็ม พระอาจารย์ก็จะได้หยุดเทศหยุดสอน ไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้ฝึกได้ฝนได้ตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดูว่า ขณะนี้ เรากำลังฝึกกรรมฐาน ฝึกวิปัสสนาภาวนาสมาธิ ว่าเราทำจริงไหมลองไปทวนดูว่ากายจิต มันนิ่งมันใสจริงไหมมันสงบจริงไหม มันสงบจนมันนิ่งมันใสจนกระทั่ง มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญ เกิดศีลสมาธิปัญญาปรากฏขึ้น เห็นโลภะโทสะโมหะมัน หลุดออกลุยออกจากกายจากจิต จิตสงบจนกระทั่งไปเห็นกายในกายเห็นจิตในจิต เห็นเป็น สัจจะบารมีเลย ว่าออกจาก กรรมฐานออกจากวิปัสสนา มาแล้วจะเป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วาง จะเป็นผู้ไม่โกรธไม่โมโห จะเป็นผู้ไม่ติฉินนินทา จะเพียรบารมี อโหสิกรรมจะเพียรบารมี อุทิศกุศลแผ่เมตตา จิตตภาวนาอย่างไม่ย่อท้อ นี่แหละเรียกว่าสัจจะบารมีขันติบารมีวิริยะบารมี แม้แต่ชีวิตนี้ก็จะไม่เสียดายแล้วขอถวายแด่องค์พระพุทธศาสนานี่แหละเป็นผู้เข้าถึงอากาลิโก นี่ เรียกว่าถึงพุทธังชีวิตตังธัมมังชีวิตตังสังฆังชีวิตตัง แม้แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เสียดายแล้วขอถวายแด่องค์พระศาสนานะ โอ้โหถ้าใครทำได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ปิดอบายภูมิสี่เลย ตายแล้วไม่ต้องไปตกนรก นี่แหละ เพราะเดินทางตามพระศาสนาอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์จริงๆ ทวนดู ว่าเรามาฝึกกรรมฐาน เพื่อให้จิตกายสงบ เรามา ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้ปัญญาเกิดเพื่อจะได้ไปตัดได้ปลงได้วางได้จะดับทุกข์ได้ ฝึกจริงไหม ได้กรรมฐานความสงบจริงไหมได้วิปัสสนาปัญญาเกิด ที่จะดับทุกข์จริงไหม ทวนดู มิฉะนั้น เราจะเสียเวลาเปล่า เกิดมาก็เสียเวลาไปเปล่า ตายก็เสียเวลาไปเปล่า นี่แหละ ในของข้อ เราก็จะหาประโยชน์ ลุล่วงในชีวิตชีวิตเราอย่างไรล่ะ นี่แหละ เกิดมาก็มายึดอยู่กับกองทุกข์ ฉะนั้นแล้ว ทวนจิตดูฝึกจิตดู เมื่อทวนจนกระทั่งจิตมั่นใจแล้วจิตแน่ใจแล้วจิตสงบจริงๆนิ่งจริงๆใสจริงๆพร้อมจะเอาอากาลิโก เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพึงประพฤติปฏิบัติใช้ชีวิตประจำวัน ไปไหนมาไหนเจอสิ่งไหนไม่ดี ไม่ไปนินทาไม่ไปด่าไม่ไปโมโห ไม่ไปเบียดเบียนเป็นปาณาติบาต ไปเจอสิ่งไม่ดีมีแต่บุญแต่กุศลคือแผ่เมตตาอุทิศกุศลนะ เจริญศีลสมาธิปัญญารู้จักหลบรู้จักหลีกรู้จักหนีนี่ ถ้าเราหลบด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องไปนินทาเขา จะได้ต้องไม่ได้ไปโกรธเขา จะได้หนีการไม่เบียดเบียนทั้งหลาย นี่ เรียกว่าหนีด้วยปัญญาหนีด้วยบุญด้วยกุศล หนีด้วยศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นี่แหละ ถ้าเราจะไปหนีด้วยความโกรธมันหนีไปได้ยังไงล่ะ ยิ่งโกรธก็ยิ่งหนักยิ่งโกรธก็ยิ่งเผาบ้านตัวเองยิ่งติสินนินทา ในที่สุด เราก็เป็นผู้ก่อเวรก่อกรรมเป็นปาณาติบาต เลยไม่ได้อโหสิกรรม เลยไม่ได้แผ่เมตตาไม่ได้อุทิศกุศลก็กลายเป็นผู้จองเวรจองกรรมกันไปทุกภพทุกชาตินี่ มาตายแล้วก็ติดตัวเราไปด้วยกรรมวิบากกลับมาก็กรรมมาตายก็กรรมไปเออเมื่อไหร่ล่ะ จะเป็นผู้ตัดได้ปลงได้วางได้เมื่อไหร่ล่ะจะได้เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานกับเขาเสียทีนี่สำคัญตรงนี้ดังนั้นการฝึกสมาธิต้องระลึกเห็นชัดๆอย่างที่อาจารย์เทศน์ อย่างที่อาจารย์สอนนี่แหละ ลองไปทวนดูว่ามันจริงไหม ลองไปฝึกสมาธิดูนั่งกรรมฐานดูทวนดูว่า อากาลิโกคำสอนของพระพุทธเจ้ามันดับทุกข์ได้จริงไหม มันถึงมรรคผลนิพพานได้จริงไหม นี่ ลองไปประพฤติปฏิบัติ เจริญรอยตามดูสิ นี่แหละเรียกว่าไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไปเห็นด้วยตัวเอง เพราะบุญบาปอยู่ที่ตัวเราทุกสุขอยู่ที่เราดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นแค่ผู้ชี้ทาง พระองค์ถัดตรัสเอาไว้ว่าแม้แต่เราก็ชื่อว่าเป็นผู้แค่ชี้ทาง แม้แต่เราพูดก็อย่าเพิ่งเชื่อเรา จงหาเหตุหาผลหาความจริงเสียก่อนนี่ คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้หาเหตุหาผลไม่ได้สอนให้เชื่อนี่แหละเหมือนอาจารย์เทศอาจารย์สอนนี่ก็อย่าเพิ่งมาเชื่ออาจารย์ ให้หาเหตุหาผลหาความจริงมันซะก่อนนี่ เขาเรียกว่า เป็นผู้ ถึงธรรมะอย่างแก่นแท้เป็นแบบนี้นี่แหละ เราจะได้ไม่ไปหลงทางกันอีก นะทวนให้ครบทวนให้ได้ ให้เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม เอาชนิดว่าโยธัมมังปัจจติโสธัมมังสติ ให้มันเห็นตถาให้เห็นธรรมเกิดขึ้นเลย เมื่อบุคคลใดเห็นธรรมย่อมเห็นตถาคตแน่ๆบุคคลใดเห็นตถาคตย่อมเห็นพระองค์ท่านแน่ๆเรียกว่าโยธัมมังปัจจติโสธัมมังปัจจติ นะพูดถึงธรรมย่อมเห็นตถาคตนั่นเองนี่แหละผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบย่อมถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง ดังนั้นแล้วก็ ทวนกันให้ได้ฝึกกันให้ได้ ให้มันอิ่มทิพย์อิ่มบุญเราจะได้ไม่เสียเวลามากันมาทั้งทีแล้วให้มันเกิดมรรคเกิดผลจริงๆเรียกว่านั่นแหละบุคคลถึงอริยสัจสี่บุคคลที่ถึงทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคเป็นบุคคลที่พึงประพฤติปฏิบัติเห็นหนทางของพระนิพพานนั่นเองนี่ เรียกว่าหนทางเดินของพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพระพุทธศาสนาคือสอนให้แก้ที่ต้นของเหตุของทางดับทุกข์ไม่แก้ที่ปลายเหตุนี่ ไม่มีเหตุผลไม่มีผลก็มาจากเหตุพิจารณาหาเหตุหาผลดูสิ ว่าเหตุมาจากไหน ผลมาจากไหน โอ้ มันไม่ได้ ยากอะไรเลย นี่แหละ ไม่มีเหตุไม่มีผลเราก็เกิดมาไม่ได้ เราจะมาหลงทุกข์กิเลสตัณหาก็เพราะเหตุผล นะที่เราได้เป็นโลกีวิสัยนะเราก็เลยหลงทุกข์หลงกิเลสตัณหาอุปาทานอยู่อย่างเนี้ย แต่ถ้าเราถึงโลอุตตรธรรมแล้วโอ้โหสบายเลย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาเป็นทุกข์วุ่นวายมันมากนัก นี่แหละเรียกว่าโลอุตตรธรรมผู้ตัดได้ปลงได้วางได้มันหลุดพ้น ผู้ตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้ก็เลยเป็นผู้หลงทางอยู่อย่างนี้นะทวนดู เมื่อทวนครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน บัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจด้วยความเลื่อมใสศรัทธาด้วยแรงกล้า นี่แหละ เอาศรัทธาอย่างแรงกล้ามาเป็นแรงบันดาลใจ เอาอากาลิโกเอาคำสอนมาเป็นแรงบันดาลใจนี่แหละ นะแล้วเอามาเจริญ อานานุสติ เจริญศีลสมาธิพิจารณา มรณานุสติได้เห็นการเกิดจริงๆการแก่การเจ็บการตายจริงๆได้เอามาพิจารณาในรูปนามสมมุตินะรูปประขันธ์นามประขันธ์นามสมมุตินะนิวรณ์ห้าขันธ์ห้าเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วเราก็จะได้เข้าสู่ไตรลักษณ์ว่าทุกอย่าง มันไม่เที่ยงจริงๆนี่แหละเมื่อรู้ว่าไม่เที่ยงจิตมันถึงไตรลักษณ์มันก็จะคลายออกจากอวิชชา ถ้าคนคลายออกถึงมากแล้วก็โอ้ยมันไม่อยากโกรธมันไม่อยากโมโห มันไม่อยากติสินนินทาใครโอ้ยจิตมันมีแต่เมตตามีแต่แผ่เมตตามีแต่อุทิศกุศลมีแต่ศีลสมาธิปัญญารู้จักหลบรู้จักหลีกนะรู้จักหนีรู้จักพ้นด้วยปัญญานั่นเองนี่ ไม่ใช่ ไปหนีด้วยความโกรธความเกลียดทุกข์อกน้อยใจเสียใจติสินนินทาอันนั้นไม่ใช่ทางหนีนี่ นี่คือแตกต่างกันตรงนี้ ฉะนั้นแล้วก็ เมื่อครบถ้วนแล้วก็ ลำลาเสร็จเรียบร้อยก็อุทิศกุศล ว่าข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญบารมีทั้งหมดทั้งปวง ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลของข้าพเจ้า ในส่วนที่เหลือ ไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดถึงญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เถินอธิษฐานออกไป อย่างจับจิตจับใจอิ่มทิพย์อิ่มบุญบริสุทธิ์ที่ใจเป็นอากาลิโก อย่างแท้จริงนะจะได้ชุ่มฉ่ำจะได้พ้นทุกข์กันสุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้แก่ทุกรูปทุกนามทุกพยานบารมี จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมพรดังปรารถนานิพพานปัจจโยโหตุ สุขังพลังเทิน
สา ธุ
อ่าทีนี้เราก็มาล่ำลาพระพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกรา มาตาปิตุปัฏฐานังไมหังวันทามิกรา คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังไมหังวันทามิกรา
สาธุ เป็นอันว่าสิ้นสุดในการสวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนานะ และทำกันแล้วก็ขอให้ได้อิ่มทิพย์อิ่มบุญกัน เมื่ออิ่มทิพย์อิ่มบุญแล้ว โอ้ยจะได้เอาไปคุยกันด้วยภาษาดอกไม้นะ ในของข้อ นะ ฉะนั้นแล้วก็คุยกันภาษาดอกไม้ ไปไหนมาไหนก็มีแต่สวรรค์ นะ ไปไหนมาไหนก็เห็นแต่เทพบุตรนางฟ้า จะได้ไม่ต้องไปเห็นยักษ์เห็นมารที่ไหนอีกเนาะ อ่านะเห็นเทพบุตรนางฟ้ามันก็สวยงามไปหมดนะมันมีแต่ความสุขมีแต่ทิพย์แต่บุญ เห็นยักษ์เห็นมารนะโอ้โห จิตมันจะเป็นกันยังไงอะนะ เอาความรู้สึกไปเทียบดูนะต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนนะ